สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูชมพู่มาเต้นชวนมาเต้นกันก่อนนะคะ เด็กๆรู้จักกระต่ายกับเต่าไหม นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่เด็กๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เคยฟังมาตั้งหลายรอบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูชมพู่ก็เลยเปลี่ยนจากเรื่องกระต่ายกับเต่าเป็นเรื่องอะไรนะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เสือนะคะ มีตัวละครมีกระต่ายกับเสือ เดี๋ยวจะสนุกขนาดไหนนะคะ เราไปสนุกกันเลย กับวิชาภาษาไทยชั้นป .สาม กับคุณครูชมพู่อยู่นี้จ้านะคะ เราจะมาเรียนวรรณคดีลำนำในนิทานเรื่อง กระต่ายแย่เสือ กระต่ายจะไปแย่เสือยังไงบ้างนะคะ เราไปเริ่มกันเลย เด็กๆเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ หน้าตาแบบนี้นะ และเปิดไปที่หน้า สิบสองถึงสิบเจ็ด นะคะ จะเจอกับนิทานเรื่องกระต่ายแย่เสือ เจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมเก่งมาก เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านแล้วก็สะกดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำแรกนะคะ หอยอแอแหย่แหย่ไม่เอก แย่ไม่เอก แย่ไม่เอกแย่ไม่เอก แย่เก่งมากค่ะ แย่หมายถึงทำให้เกิดความรำคาญ พระอินทร์ พระอินทร์หมายถึงชื่อเทวราชผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คำต่อมานะคะ คอองอคองคองไม่โทคองไม่โทคองไม่โทของถูกต้องค่ะคองไม้โทของนะคะ หมายถึงเครื่องบรรเลงเสียงอย่างหนึ่งทำด้วยทองเหลืองมีปุ่มกลางนะคะของก็หน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเด็กๆเคยไปวัดและเคยเห็นนะคะ ก็จะเสียงดังมงนะคะ เวลาเราตีลงไปตรงของ ต่อมานะคะ อุบาย อะไรนะคะ อุบาย อุบายถูกต้องค่ะ อุบายหมายถึงวิธีกลเล่ห์เหลี่ยม เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วเรามาสนุกกับนิทานเลยนะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วอ่าพร้อมแล้วนะคะ ตั้งสติสมาธิดีๆนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลย เสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ กระต่ายเดินผ่านมา เห็นเสือกำลังนอนหลับอยู่ นึกโกรธว่าเสือชอบจับกระต่ายกินนัก จึงถอนต้นหญ้าเอามาแหย่จมูกเสือ เสือตกใจตื่นขึ้นมา พอลืมตาเห็นว่ากระต่ายเป็นผู้เอาต้นหญ้ามาแหย่จมูกตน ก็ร้องห้ามว่า อย่าเล่นหน้า แล้วเสือก็หลับต่อไป กระต่ายถอนต้นหญ้ามาแหย่จมูกเสืออีก เสือโกรธมาก คำรามว่า แม่เจ้ากระต่ายนี่ข้าจะจับกินเสียเลย กระต่ายเห็นเสือโกรธก็วิ่งหนีไป เสือไล่ตาม กระต่ายวิ่งไปเจอขี้ควายกองหนึ่ง ก็คิดอุบายยั่วเสือได้ จึงไปเก็บดอกไม้มาปักรอบๆขี้ควายกองนั้น แล้วนั่งลง เอากิ่งไม้โบกไล่แมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเข้ามาใกล้ กระต่ายแกล้งทำเป็นไม่เห็น มือปัดแมลงวัน ปากพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสือเห็นกระต่ายทำดังนั้น ก็สงสัยจึงถามว่า ทำอะไรนะ ก็คอยปัดแมลงวัน ไม่ให้มาตอมข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์นี่ไง กระต่ายตอบและชี้ให้ดูกองขี้ควาย ซึ่งมีดอกไม้คลุมอยู่เต็ม เสือมองดูดอกไม้แล้วพูดว่า น่ากินดีนี่ ขอลองสักคำเถอะนะ ไม่ได้ดอก พระอินทร์ท่านสั่งให้คอยเฝ้าไม่ให้ใครมากิน ใครขืนกินเข้าไปโดนสาปแช่งนะ เสือลังเล แต่ความอยากกินมีมากกว่า ก็อย่าให้พระอินทร์รู้สิ ขอกินสักคำเดียวเท่านั้น ไม่ได้ กระต่ายตอบเสียงแข็ง และแกล้งพึมพำว่า ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เสืออยากกินมากขึ้น เถอะนาขอกินคำเดียวเท่านั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อน ในที่สุดก็เอ่ยว่า ตามใจ กินก็กิน แต่ต้องให้ข้าวิ่งไปไกลๆก่อนนะ ขืนนั่งอยู่ที่นี่ พระอินทร์มาพบเข้าว่าข้าปล่อยให้แกกินข้าวเหนียวเปียกของท่าน ข้าก็แย่ ตกลง เสือว่า เอาวิ่งไปสิ ให้ข้าร้องบอกเสียก่อน ว่ากินเถอะ แกถึงจะลงมือกินได้ กระต่ายพูด เสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งไปโดยเร็วที่สุด เมื่อไปไกลพอที่เห็นว่าเสือจะตามไม่ทันง่ายๆแล้ว มันก็ร้องตะโกนบอกว่า กินเถอะ เสือขม้ำเอากองดอกไม้เข้าเต็มที่ ขี้ควายเลอะเต็มหน้า ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง เสือร้อง อู้อู้ รู้สึกโกรธเป็นกำลัง ไอ้กระต่ายหลอกลวง จะต้องจับกินเสือให้ได้ เสือนึก พลางวิ่งตามกระต่ายไปโดยเร็ว ข้างฝ่ายกระต่ายเมื่อวิ่งมาได้พักหนึ่งมาพบรังผึ้งเข้าก็เกิดความคิดจะยั่วเสือขึ้นมาจึงหาท่อนไม้มาท่อนหนึ่งนั่งลงแล้วพึมพำว่าเสียงของพระอินทร์ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก เสือไล่ตามมาทันเห็นกระต่ายนั่งถือท่อนไม้หลับตาและพึมพำอยู่ก็สงสัยนักจึงถามว่าทำอะไรนะ เฝ้าของพระอินทร์นะสิ ของพระอินทร์ดียังไง เสือสงสัย อ๋อ ก็มีเสียงเพราะที่สุดละใครได้ยินเข้าจะเป็นสุขมากทีเดียวกระต่ายตอบ เสือได้ยินดังนั้นก็เกิดอยากฟังเสียงฆ้องขึ้นมาทันที ช่วยตีให้ฟังสักทีเถอะน่า ไม่ได้ไม่ได้พระอินทร์ท่านสั่งไว้ไม่ให้ใครตีฆ้องนี้เป็นอันขาดข้าจึงต้องมาคอยเฝ้าอยู่ไงล่ะเถอะน่า ขอตีเองก็ได้ กระต่ายแกล้งทำเป็นอิดเอื้อนในที่สุดก็บอกว่าตามใจแต่ต้องให้ข้าวิ่งไปไกลเสียก่อนนะคือนั่งอยู่ที่นี่พระอินทร์รู้ว่าข้าปล่อยให้แกตีฆ้องของท่านข้าก็แย่ ตกลงวิ่งไปเร็วๆเข้าสิ ต้องให้ข้าบอกว่าตีเถอะเสียก่อนนะจึงค่อยตีเสือพยักหน้า กระต่ายรีบวิ่งออกไปโดยเร็วที่สุดเมื่อไปไกลพอเห็นว่าเสือจะตามไปไม่ทันแล้วกระต่ายก็ร้องตะโกนบอกว่าตีเถอะ เสียงท่อนไม้ขึ้นฟาดตูมลงไปที่รังผึ้งรังผึ้งแตกกระจายฝูงผึ้งกรูเข้าเล่นงานเสือต่อยหน้าเสือบวมหมด เสือรู้สึกโกรธยิ่งนักไอ้กระต่ายหลอกลวงคอยดูนะจะจับกินเสียให้ได้ เสือคำรามแล้วมันก็วิ่งไล่ตามกระต่ายไปโดยเร็วที่สุด กระต่ายวิ่งไปวิ่งไปนึกในใจว่าทีนี้เสือคงจะเจ็บไม่น้อยสมน้ำหน้าอยากจับพวกกระต่ายกินเก่งนักแต่เสือก็คงโกรธมากเหมือนกันกระต่ายคิดเราต้องรีบหนีไปให้พ้นพอดีกระต่ายวิ่งมาถึงริมแม่น้ำจะข้ามไปก็ไม่ได้ขืนคอยอยู่ประเดี๋ยวเสือก็จะตามมาทัน กระต่ายคิดอยู่ครู่หนึ่งก็นึกอุบายขึ้นมาได้จึงร้องตะโกนลงไปที่แม่น้ำว่า จระเข้ทั้งหลายเร็วๆเข้าพระอินทร์สั่งให้รับหา จระเข้ได้ยินเข้าก็ตกใจพากันรีบลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ กระต่ายบอกว่า พระอินทร์ท่านสั่งให้เราไปธุระทางฝั่งโน้น ให้พวกท่านเรียงแถวเข้ามาเป็นสะพาน ให้เราเดินข้ามไปเดี๋ยวนี้ จระเข้รีบทำตาม แต่กระต่ายก็ข้ามแม่น้ำไปไม่ได้ตลอด จระเข้แก่ตัวหนึ่งรู้ว่าเป็นอุบายของกระต่าย พอกระต่ายมาถึงตนก็แกล้งดำน้ำลงไปเสีย กระต่ายตกลงไปในน้ำ รู้สึกกลัวเป็นอันมาก จระเข้รู้ทันเราเสียแล้ว มันคิด เราไม่ควรหลอกเขาเลย ตอนที่จระเข้แก่ดำน้ำลงไปนั้น เป็นตอนใกล้ฝั่ง กระต่ายจึงตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งได้ แต่ก็สำลักน้ำหลายครั้ง พอขึ้นฝั่งได้ กระต่ายรีบวิ่งหนีไปไม่เหลียวหลัง เมื่อเสือมาถึงฝั่งแม่น้ำ กระต่ายก็วิ่งไปไกลเสียแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานเรื่องกระต่ายแย่เสือสนุกไหมคะ ตลกด้วยนะคะ เป็นนิทานที่สนุกมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราดูจบแล้วเรามาดูตัวละครในเรื่องนะคะ เด็กๆจะตอบได้กันไหมคะ ตัวละครที่พบในเรื่องมีใครบ้างนะ ตัวแรกเลยก็คือกระต่ายนะคะ กระต่ายจอมเจ้าเล่ห์นี่เอง ไปแกล้งเสือไปแย่เสือใช่ไหมคะ ตัวที่สองก็คือเสือนะคะ และก็สามคืออะไรคะ จระเข้เห็นไหมคะ ตัวละครในเรื่องนะคะ ต่อมานะคะ เรามาสรุปเรื่องกระต่ายแหย่เสือนะคะ เหตุการณ์แรกใช่ไหมคะ เจ้ากระต่ายเนี่ยโกรธเสือก็เลยเอาหญ้าไปแหย่เสือ เพราะว่าเสือเนี่ยชอบจับกระต่ายกิน เหตุการณ์ต่อมานะคะ ก็ไปหลอกเสืออีกว่ากองขี้ควายเป็นข้าวเหนียวเปียกของพระอินทร์นะคะ ใครได้กินเนี่ยจะมีความสุขมากเลย เสือก็หลงเชื่อ เหตุการณ์ต่อมาไปเจอรังผึ้งอีก ก็หลอกเสืออีกว่าเป็นของของพระอินทร์ใครได้ตีเนี่ยจะมีความสุขเลย เสือก็เชื่อใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นยังไงคะ ก็ไป กระต่ายก็ไปตรงแม่น้ำนะคะ แล้วก็ไปหลอกจระเข้อีก แต่ก็มีจระเข้แก่ตัวหนึ่งที่ไม่เชื่อใช่ไหมคะ แต่ในที่สุดกระต่ายก็หนีไปได้ไหมคะ หนีไปได้จากเสือนั่นเองค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อเรื่องกระต่ายแหย่เสือนะคะ เรามาดูข้อคิดจากเรื่องบ้างนะคะ ข้อคิดข้อแรกนะคะ แม้จะเป็นผู้ที่มีกำลังมาก แต่หากโมโหจนขาดสติ ก็สามารถพลาดท่าให้แก่ผู้ที่อ่อนแอกว่าได้ ก็เหมือนเจ้าเสือใช่ไหมคะ เป็นเป็นใหญ่น่ากลัว จับสัตว์อื่นๆกินเป็นอาหาร แต่เมื่อโมโหก็ถูกหลอกได้ง่าย แล้วก็ขาดสติเลย ข้อคิดต่อมานะคะ การไปล้อเล่นท้าทายกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ก็เหมือนเจ้ากระต่ายเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว แต่ไปแกล้งแหย่เสือที่เป็นอันตรายมีอำนาจมากกว่า ถ้าพลาดท่ากระต่ายก็เป็นยังไงคะ ถูกจับกินแล้ว ต่อมานะคะ การคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนเชื่อผู้อื่น ก็เหมือนกับจระเข้แก่ตัวนี้ที่ไม่เชื่อกระต่ายใช่ไหมคะ ก็เลยดำน้ำลงไปทำให้กระต่ายจมตกลงไปในน้ำนะคะ แต่มันก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องคิดก่อนนะคะ
หลังจากที่เด็กๆสนุกกับนิทานเรื่องกระต่ายแหย่เสือไปแล้ว เราได้ทบทวนความรู้ในเรื่องของตัวละคร เหตุการณ์ในเรื่องแล้วก็ข้อคิดนะคะ วันนี้คุณครูชมพู่มีข่าวดีมาบอกค่ะ เย้ เพราะว่าวันนี้เด็กๆไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าเด็กๆจะต้องช่วยคุณครูชมพู่ตอบคำถามจากเรื่องกระต่ายแหย่เสือกันให้ได้ก่อน มีห้าข้อเท่านั้น ถ้าเด็กๆตอบถูกต้องครบห้าข้อนะคะ วันนี้เราไม่มีแบบฝึกหัดกันเลย ดีใจไหมคะ เย่ดีใจมากๆเลย มาดูที่ข้อหนึ่งนะคะ ช่วยคุณครูอ่านโจทย์ด้วยนะคะ จากเรื่องกระต่ายแหย่เสือ เหตุใดกระต่ายจึงนำต้นหญ้าไปแหย่เสือ อยากเล่นกับเสือ โกรธเสือ หรือจะฆ่าเสือ ข้อไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือ โกรธเสือนั่นเอง เพราะว่ากระต่ายเนี่ยเห็นว่าเจ้าเสือชอบจับพวกกระต่ายดีนัก เลยเอาต้นหญ้าไปแย่ซะเลย ข้อสองค่ะ ข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ที่กระต่ายหลอกเสือคืออะไร ขี้ควาย กอหญ้า ดอกไม้ ข้อนี้ง่ายมากค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ขี้ควายเก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ ในภาพนี้ เจ้ากระต่ายเนี่ยแกล้งเสือโดยเอาดอกไม้มาปักรอบๆ แล้วก็ทำเป็นปัดแมลงวัน แล้วก็พูดว่าข้าวเหนียวเปียกพระอินทร์ ใครมากินพระอินทร์จะแช่ง เห็นไหมคะ เจ้าเสือก็หลงเชื่อซะด้วยสิ ข้อสามค่ะ ของพระอินทร์ที่กระต่ายหลอกเสือคืออะไร รังนก ขี้ควาย รังผึ้ง ข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือรังผึ้ง เจ้ากระต่ายก็หลอกเสืออีกเช่นเคยในภาพนี้เห็นไหมคะ หลอกว่ารังผึ้งคืออะไรคะ ของพระอินทร์ ใครได้ยินจะเป็นสุขนัก <laughs> เจ้าเสือก็เชื่อตีเอาโดนรังผึ้งเต็มๆจนตัวบวมหน้าบวมไปหมดเลย ข้อสี่ค่ะ ใครเป็นผู้ทอดสะพานให้กระต่ายข้ามไปได้ เสือ จระเข้ ผึ้ง ข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ เจ้าจระเข้นี่เอง กระต่ายก็ไปหลอกจระเข้อีก ว่าพระอินทร์เนี่ยให้ไปหาที่ฝั่งนู้น จระเข้ก็เลยมาเรียงแถวต่อเป็นสะพานให้กระต่ายข้ามไป ข้อห้านะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว ถ้าเด็กๆตอบถูกนะคะ วันนี้เราไม่มีการบ้านกันนะคะ ข้อห้า กระต่ายได้รับบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ จระเข้แก่ทำให้ตกน้ำ โดนผึ้งต่อย หรือเหยียบขี้ควาย ข้อไหนคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือจระเข้แก่ทำให้ตกน้ำ เห็นไหมคะ เจ้าจระเข้แก่ตัวสุดท้ายเนี่ย ดำลงไปพอรู้ว่าเป็น พอรู้ว่ากระต่ายมาหลอก กระต่ายก็เลยจมลงไปแล้วก็ตะเกียกตะกายขึ้นมา ก็คิดได้ว่าเราไม่น่าไปหลอกเขาเลย เย้ เด็กๆเก่งมากค่ะ วันนี้เราก็เลยไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ สุดยอดเลย
สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องกระต่ายแย่เสือกันไปแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้คุณครูชมพู่ก็ต้องขอขอบคุณนิทานเรื่องกระต่ายแย่เสือจากช่อง YouTube ครูโอสื่อการเรียนการสอนด้วยนะคะ ที่ทำให้พวกเราสนุกกัน ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ